ยามเช้าครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ยามเช้า คนปลูกทุเรียนก็ต้องตื่นมาทำหน้าที่นะครับ ให้น้ำทุเรียนนะครับ วันนี้ ท้องฟ้า ค่อนข้างจะขุ่นมัวนะครับ ลมหนาว 22 องศาครับผม เช้าวันนี้ เมื่อสักครู่นี้มีฝนปล่อยลงมาเล็กๆน้อยๆเป็นฝอยๆนะครับ ทุเรียนเล็กหมอนทองครับต้นนี้ 7 เดือนนะครับได้ซัมนี้ครับผม7 เดือน หมอนทอง กิ่งพันธุ์จากจังหวัดตราดครับไปเที่ยวตรงนู้นซื้อแวะซื้อกลับมานะครับ ในราคา120 บาท กำลังสวยครับ ปีนี้แล้งนะครับดู หญ้ามาเลนะครับ เหี่ยวแห้ง ให้น้ำนะครับ ให้ได้เรื่อยๆครับ นั้นต้นใหญ่นะครับ อันนี้พวงมณี ดูก้านยาวผม ก้านยาวเจอลมนะครับลมแรง พัด ใบ ที่ยอด ด้วนหมดเลยนะครับลมแรงมาก ช่วงนี้ลมแรง ทั้งอาทิตย์เลยนะครับดูใบใต้ต้นใหญ่นะครับกวาดแล้วกวาดอีกนะครับ สลัดกิ่งเยอะเลยครับปีนี้ กิ่งเล็กๆนะครับกิ่งเล็กๆเขาจะสลัดนะครับผมก็เลยตัดทิ้งเลยนะฮะ กิ่งเล็กเขาสลัด ซึ่ง ถ้าเป็นสมัยก่อนกิ่งพวกนี้ก็ต้องตัดอยู่แล้วนะครับแต่เราไม่ได้ตัดมันเพราะว่า เราไม่ได้ดู YouTube เหมือนสมัยนี้นะครับ ก็เอาไว้ยาวไว้ใหญ่นะครับ ถึงเวลาเขาก็สลัดนะครับ ยังมีสลัดกิ่งนู้นอีกนะครับกิ่งนั้น กิ่งที่มีดอกนะ เขาสลัดนะครับ เดี๋ยวก็แห้งนะเดี๋ยวตัดทิ้ง เพราะเราไม่ได้แต่งกิ่งเลยมากมายนะครับสมัยก่อนนะครับตอนนี้13 ปีนะครับ ช่วงแรกๆนี่ไม่มี YouTube นะครับ เขามีดอกชุดสองนะครับดูฮะ มีดอกชุดสอง ดอกชุดสองก็เริ่มมานะครับ ปีนี้อากาศแปรปรวนครับ ดอกชุดสองเพิ่งเริ่มมานะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกครับที่มีชุดสองขนาดนี้นะครับ ปกติไม่เคยครับ ปกติไม่เคยมีชุดสอง นะครับมีชุดเดียวจบกัน ชุดแรกนี่ดอกปรับปลายครับ สำคัญกิ่งนี้ครับผม กิ่งนี้ที่ว่า ปลายกิ่งนะครับปลายกิ่งหักโดนลมแรงพัดหักไปนะครับ แต่ช่วงที่มีดอกเขาก็ยังบานอยู่นะครับ กิ่งหักไปประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ เกือบเดือนแล้วครับ ประมาณ 3-4 อาทิตย์เนี่ยเดือนนึงฮะ ดอกก็ยังสดอยู่นะครับผมสดแล้วบานด้วยนะครับ นะ ยอด ปลายกิ่งหัก มังคุดผม ปีที่แล้วได้กินลูกเดียวครับปีนี้ยังไม่เห็นนะครับ มีแต่ใบ แล้วก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ต้นนี้ อายุเท่าทุเรียนเมื่อกี้นะครับ13 ปีครับผม ปลูกปีเดียวกันนะครับ ต้นนิดเดียวเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรครับปลูกธรรมชาติสมัยก่อน น้ำก็น้อยนะครับ ลมเย็นชิวๆนะครับ22 องศาครับตอนนี้ กำลังดีเลยนะครับ เจ้าทองคำ ทองคำงามนะครับทองคำ หมอนทอง หมอนทองปีนึงครับเนี่ย1 ปี1 ปีนะครับ เล็กมากเขาซื้อกิ่งพันธุ์เล็กนิดเดียวครับ มีใบอยู่นิดหนึ่งนะครับ70 บาท มีใบอยู่ไม่ถึง ประมาณ10 ใบได้ครับ ต้นพยุงก็ สวยเด่นเป็นสง่า มีคนมาจอดดู หลายคนเหลือเกิน ดูทุเรียนแล้วดูพยุงไม่รู้ แต่ชี้มาตรงต้นพยุง เสียวๆโอเคครับผมพาชมสวนยามเช้าอากาศดีๆ22 องศา กระดุม2 ปีครับ ตัดยอด เพราะว่าไม่ตายไม่โตนะครับ ตอนนี้เขา อยากจะโตแล้วนะครับแต่ยอด ไม่ได้คาดหวังอะไรครับต้นนี้ ก็ซื้อหมอนทองมาเป็นคู่แข่ง โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ